อย่างสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะดูฮวงจุ้ยให้ที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะเราต้องไปกินอยู่หลับนอนที่นั่นเป็นเดือนๆการจะทำฮวงจุ้ยที่แท้จริงเราต้องเป็นแขกผู้ไปเยือน วันๆเนี่ยนะเหมือนกับเดินเที่ยว แต่จริงๆแล้วเป็นการเดินตรวจ
อืม
การเปลี่ยนแปลงของพลังโดยรอบพื้นที่
อืม
ว่าในห้วงเวลาใดในฤดูกาลใด
อืม
ยิ่งอยู่ได้จนกระทั่งเหมือนคนในบ้านเลยเราจะทราบความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
อืม
ของทุกๆห้วงเวลา
อืม
ตั้งแต่เช้าจดค่ำ
อืมอืม
ตั้งแต่
ข้ามไปถึงเช้าอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ในแต่ละเดือนแต่ละฤดูมันจะทราบความเปลี่ยนแปลงซึ่งเราก็จะวางแบบของฮวงจุ้ยให้กับที่นั่นอันนี้จะเป็นความสุดยอดและความรุ่งเรืองสุดๆ
อ๋อ ปัจจุบันอาจารย์ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วไม่สามารถทำแบบนั้นได้
มันไม่มีใครหวังผลสูงสุดขนาดนั้น แล้วเราการที่เราจะไปเป็นแขกผู้มาเยือนกับบ้านใดบ้านหนึ่งโดยเฉพาะมันก็ทำให้บ้านอื่นๆมันไม่พอก็เอาเป็นว่าทำไปแล้วก็เชิญใหม่ทำไปแล้วก็เชิญใหม่อันนั้นก็ยังโอเค
การทำไปเชิญใหม่หมายถึงว่าสมมุติว่าวันนี้ผมเชิญอาจารย์ไป
ก็คือแก้ไปแล้วในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วต่อไปเนี่ยนะรอไปห้วงระยะเวลาหนึ่ง
กี่เดือน
อ่านผลสัก3 เดือน6 เดือน
อืม
คุณอ่านผลดูความเปลี่ยนแปลงขยับไม่ขยับขยับมากขยับน้อยอันนั้นเราก็จะทราบได้แล้วเราก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติมเพราะว่าการทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้องเริ่มจากฐานมันอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะปลูกบ้านแล้วคุณบอกคุณสร้างหลังคาก่อนแล้วก็มาสร้างพื้นทำไม่ได้
อืม อืม